สวัสดีครับ วันนี้พามารีวิวนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์หลังมุมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โครงการเดอะวิลล่ารามคำแหงนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในกันเลยนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์หลังมุมนะครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ เนื้อที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ตารางวา หลังนี้นะครับ หลังนี้การเดินทางก็เข้าซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ก็เป็นทำเลทองนะครับ เพราะว่าเส้นนี้มีรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ก่อสร้างเสร็จตรงนี้ก็จะการคมนาคมก็จะสะดวกสบายมากนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์หลังมุมนะครับ หลังคา โรงจอดรถนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ทำต่อเติมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นปูกระเบื้อง เดี๋ยวพาชมรอบบ้านก่อนนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็ ตีระแนงไว้ให้นะครับ ก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ นี่นะครับ ก็ ด้านข้างตรงนี้จะมีประตูเข้าไปที่ ตรงครัวด้านหลังนะครับ ที่ต่อเติม ด้านหลังต่อเติมครัวแล้วนะครับ ทำหลังคาทำเคาน์เตอร์ทำซิงค์ให้เรียบร้อยนะครับ ไปชมด้านในกันนะครับ ด้านในบ้าน พื้นหลังนี้เป็นแกรนิโต้นะครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบ กระจกเอ่อหน้าต่างนะครับ หน้าต่างเป็นบานสไลด์กระจกนะครับ มีมุ้งลวดให้ นี่นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หลังนี้ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับ ผมสุขุมนะครับ แวะดูห้องน้ำชั้นล่างกันหน่อยนะครับ สุขภัณฑ์ยังใหม่นะครับ นี่เลย ตรงนี้ก็จะมีประตู ออกไปตรง ลานจอดรถนะครับ โครงการอยู่ตั้งอยู่ ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ก็อ่ะไปชมครัวกันต่อนะครับ ครัวก็ต่อเติมแล้วนะครับ ทำเคาน์เตอร์ทำซิงค์ให้เรียบร้อย หลังคาต่อเติมเต็มพื้นที่นะครับ นี่นะครับ มีปั๊มน้ำแทงน้ำให้ด้วยนะครับ พื้นด้านหลังก็ปูกระเบื้องให้ ไปชมชั้นสองกันต่อนะครับ ชั้นสองมีอะไรบ้างไปกันเลย พื้นบันไดหลังนี้นะครับก็เป็นไม้นะครับโครงสร้างเป็นคอนกรีต ข้างบนก็จะมีสามห้องนอนนะครับ ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ด้วยการที่ อันนี้เป็นทาวน์เฮาส์หลังมุมนะครับ ก็จะได้หน้าต่างด้านข้างนะครับเพิ่ม เพิ่มความสว่างให้ห้องได้เยอะเลยนะครับ ฝ้าชั้นบนก็เป็นฝ้าฉับเรียบนะครับพื้น พื้นเป็นลามิเนตนะครับลายไม้ ลายไม้สักนะครับ ก็สวยงามนะครับ ไปชมห้องถัดไปนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับ ห้องนี้ก็จะยังยังอยู่ที่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ ถ้าได้สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับผมสุขุมนะครับ หรือต้องการดูบ้านหลังอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เรียนเชิญแวะชมที่เว็บไซต์ส่วนตัวผมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Homesiam ดอท เน็ต นะครับสะกดก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช โอ เอ็ม อี เอส ไอ เอ เอ็ม แล้วก็ ดอท เน็ต นะครับ เข้าไปเลือกชมได้เลยนะครับมีบ้านให้เลือกเยอะมากนะครับ ทั้งบ้านทั้งคอนโดทั้งที่ดินนะครับทั้งขายทั้งเช่านะครับ อันนี้ห้องนอนที่สามนะครับ ห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างสองด้านนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นทาวน์เฮาส์หลังมุม ก็จะมีหน้าต่างด้านข้างทั้งสองห้องนะครับ ดูห้องน้ำชั้นบนกันหน่อยนะครับ ห้องน้ำชั้นบน ก็จะมี กั้นโซนเปียกโซนแห้ง ไว้ด้วยนะครับ นี่โถงบันไดนะครับ โอเคท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับผมสุขุมนะครับสำหรับรีวิวบ้านหลังนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ